เฮ้ยจงกร จงกร โอ้กูไม่ได้ไล่เหมือนคล้ายคาวาซากิกูซักกางเกงในไม่สะอาดเหมือนยามาซากิ จงกรข้ามสายพันธุ์
โกนหัวล้าน
แหละ ที่พวกกูร้ายเพราะกูคล้ายยามาซากิที่กูกินขี้เหมือนตัวร้ายเพราะกูเป็นคาวาซากิที่กูชอบปี้เหมือนจะก็เพราะกูเป็นตะกุบดะ ยามาซากิ ยามาซากิวิ่งตามมายามาซากิ ยามาซากิชิเมไต อีสัตว์ อีเหี้ยอีชีเบื่ออีฤาษีพวกกูพวกกูแดกกันหมื่นเหมือนคาวาซากิกูไม่ซักกางเกงในเป็นชีวิตประจำวันเหมือนยามาซากิโอ้กูหำเหม็นเหมือนจงกรกูนอนตองแต่แรงแต่ว้ายอีระเบิด
เหี้ยแม่ง
กู
เออ ใครเป็นหัวหน้าแม่บ้านไปเลยนะอ่ะทำก็ได้
ไอ้กิ๊กมันวิ่งมาจะแบบเพื่อนเลย
โอ้ยยี่ตูดเนียนด้วยตูดเลื่อมใส